รีวิวครับ MacBook Air M1 ครับผมในปี สองพันยี่สิบสาม หลังจากที่ใช้งานมาแล้ว หนึ่ง ปีนิดๆนะครับผมจากคนที่ใช้ Windows มาตลอดเลย สู่การเปลี่ยนไปเป็นการใช้ระบบปฏิบัติการแบบ โอ เอส นะครับผม อย่างแรกเลยผมต้องเกริ่นก่อนว่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณเดือนธันวาคมปี ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ปีธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆเนาะผมจะแต่งตัวประมาณนี้แหละ <laughs> ผมจะแต่งตัวประมาณนี้แหละ ผมได้สั่งเจ้า MacBook Air M1 เนี่ยมาจากทาง Apple Store ซึ่งเป็นอ่าในเว็บไซต์อย่างที่เราทราบกันดีคือ มันก็จะบอกหมดเลยว่าเครื่องอยู่ที่ไหนอะไรยังไงราคาเท่าไหร่นู่นนี่นั่น โดยใช้ขนส่งอะไรนู่นนี่นั่นก็คือสามารถเข้าไปดูได้ที่คลิปเก่าๆของผมเดี๋ยวผมขึ้น insert ไว้ตรงนี้ นี่เลยครับก็เข้าไปดูกันได้ ก็นั่นแหละครับ เหตุผลที่ตัดสินใจซื้อเจ้าตัว MacBook Air M1 ในตอนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนจากอ่า Windows มาลองใช้เป็นระบบปฏิบัติการแบบ โอ เอส ซึ่งเราคิดว่ามันอาจจะเร็วมันอาจจะดีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นการตัดสินใจที่ยังตอบไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเอ้ยเราชอบมันจริงหรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่ผมกำลังจะมาพูดวันนี้มันเป็นทั้งข้อดีแล้วก็เป็นทั้งข้อที่ยังต้องแบบเราเราอยากให้มันปรับปรุงเพราะว่าเราเป็นหนึ่งในผู้ใช้งานคนหนึ่งเนาะนี่แหละครับเป็นเหตุผลแรกๆในช่วงนั้นที่ผมตัดสินใจซื้อเจ้าตัว MacBook Air M1 อ่าหลังจากที่ผมตัดสินใจซื้อนะครับผมเกิดอะไรขึ้นบ้างก็หลังจากที่ตัดสินใจซื้อนะครับผมก็แน่นอนว่าผมต้องได้ของมาถูกต้องไหมแต่ว่าหลังจากที่ได้ของแล้วลองเปลี่ยนจากการใช้ Windows เนี่ยไปเป็นอ่าระบบปฏิบัติการของ Apple ก็คือ โอ เอส เนี่ยแรกๆก็จะงงๆหน่อยนิดนึงก็แบบยังไม่ค่อยคุ้นเรื่องของการใช้แบบการสลับคีย์การใช้คีย์ลัดต่างๆการขยุ่มการขยายการ scroll ขึ้นการ scroll ลงอะไรเงี้ยคือมันค่อนข้างที่จะแปลกใหม่สำหรับคนที่ใช้ Windows มาตลอดเกือบประมาณ ยี่สิบห้า ปีนะช่วงเวลานั้นเนาะเลยรู้สึกว่าแบบเออมันก็อาจจะใช้งานยากในช่วงแรกแต่ก็ข้อดีก็คือเราไม่ได้เราไม่ได้แบบปรับตัวอะไรยากมากขนาดนั้นแป๊บเดียวเราก็สามารถใช้มันได้อย่างคล่องครับไม่ว่าจะเป็นการขยุ่มขยาย scroll สองนิ้ว scroll สามนิ้วอ่าดันสามนิ้วเพื่อปิดแท็บอะไรมันจะเหมือนกับอ่า iPhone เลยซึ่งเรารู้สึกว่าเออจริงๆมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะสำหรับในกรณีของตัวเจ้า MacBook Air M1 เนี่ยก็อยากให้อ่าเพื่อนๆลองเปลี่ยนมาลองใช้กันดูเหรอสรุปอย่างนี้เลย <laughs> ตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่ก่อนเกินคลิปเลยก็อ่าโอเคมาเรามาดูกันว่าสิ่งที่ประทับใจในการใช้เจ้าตัว MacBook Air M1 เนี่ยมีอะไรกันบ้างที่เป็นหลักๆเลยนะอย่างของผมที่ list มาจริงๆผมเคยทำรีวิวก่อนหน้านั้นมาแล้วอันหนึ่งครับก็เดี๋ยวขึ้น insert ให้อีกแล้วอ่ะ tie-in อย่างเดียวจริงๆก่อนหน้าครับก็เคยทำรีวิวมาแล้วเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นรีวิวในช่วงแรกๆที่ผมได้ลองใช้งานคือประมาณแบบสี่เดือนอะไรเงี้ยแต่หลังจากใช้มาแล้วหนึ่งปีอ่ะมันมีอะไรที่แบบเราอยากมาแชร์เพิ่มบ้างก็คงไม่มีปีใช้มาแล้วสองปีใช้มาแล้วสามปีใช้มาแล้วสี่ปีหรอกนะเออก็อาจจะจบแค่อ่ารีวิว MacBook Air วันปีหนึ่งปีในการใช้งานเป็นยังไงบ้างเออแค่ตรงนี้พอแล้ว <laughs> ก็อาจจะเป็นแบบวิดีโอต่อไปอะไรอย่างนี้โอเคสิ่งแรกที่ประทับใจนะครับผมอย่างแรกเลยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องความเร็วครับความเร็วของเจ้าตัว Air M1 เนี่ยคือจริงๆผมรู้สึกมันเพียงพอมากสำหรับการใช้งานแบบผมเนาะคือผมทำงานเป็นอ่า finance analyst หรือว่าแบบเป็นดูแลเรื่องตัวเลขอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้ใช้โปรแกรมอะไรมากมายขนาดนั้นอาจจะมีพิเศษบ้างก็เป็นพวกเกี่ยวกับโปรแกรมด้าน Data Analysis ซึ่งเราไม่ได้ใช้แบบจ๋าขนาดนั้นเพราะทางบริษัทก็มีคอมที่เป็น Windows ให้อยู่แล้วซึ่งเราอาจจะใช้คอมของบริษัทซะมากกว่าแต่ในเรื่องของบาง job ครับที่ต้องใช้งานอ่าเป็นโปรแกรมพิเศษอะไรเงี้ยเราจะใช้ตัวเจ้า Air M1 เนี่ยในการประกอบด้วยในการทำงานซึ่งในเรื่องของความเร็วคือทำออกมาได้ดีมากๆยกตัวอย่างอย่างกรณีไม่ใช่โปรแกรมข้างนอกบ้างเป็นการแบบใช้งานทั่วไปเช่นการพิมพ์การ ใช้ Excel หรือว่าการใช้อ่า Keynote การอ่า Presentation ของทาง Apple เนาะเขาเรียกเป็น Keynote Keynote Page แล้วก็ Number เนี่ยคือเอาจริงๆในสามโปรแกรมนี้มันมัน flow ของมันอยู่แล้ว ด้วยความที่มันเกิดมาเพื่อคู่กับตัวระบบปฏิบัติการของ โอ เอส นะครับผมมันก็มัน flow มาอยู่แล้วแต่ยังในกรณีที่ถ้าเกิดว่าใครอะครับซื้อมาใช้งานทั่วไปอย่างเช่นเปิดเน็ตท่องท่องโลกท่องโลกอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยไอตัวนี้ก็อาจจะเพียงพอละเพราะว่าสามารถเปิดสิบแท็บได้เลยแล้วก็ให้มันไหลไปโดยที่ไม่มีการกระตุกไม่มีการค้างไม่มีการอะไรแบบนี้เลยนะเออตั้งแต่ผมใช้มายังไม่เคยแบบเห็นค้างแบบจริงจังเลยค้างแบบเปิดไม่ได้อะไรเงี้ยเออซึ่งไอตัวเนี้ยมันก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของความเร็วได้ดีอ้อแล้วก็พักหลังพักหลัง ช่วงหลังมาผมลองใช้ เอ็ม วัน นะครับผมในการแบบเพื่อการ entertainment ด้วยอย่างเช่นการแบบผมเอาอุปกรณ์ต่อพ่วงเช่น ดี เจ controller เอาลำโพงอะไรเงี้ยมาต่อพ่วงซึ่งตัว เอ็ม วัน ทำออกมาได้ดีเลยครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยทุกอย่างลื่นไม่มีการกระตุกไม่มีการอะไรเลยคือมันก็เหมาะสมสำหรับการทำโปรแกรม entertainment ด้วยแต่อาจจะคงไม่ได้ไปแบบในเชิงหนักมากอะไรแบบนี้ครับคือใช้ได้งานในแบบทั่วไปอย่างเงี้ยได้คือไม่มีปัญหาเลยในส่วนของความเร็วก็คือถ้าเกิดว่าใครที่อยากหาโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปที่ค่อนข้างที่จะแบบทำความเร็วได้ดีอะไรแบบนี้ครับว่า เอ็ม วัน ก็น่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของตัวนี้ชิปตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆเลยอันนี้คือในส่วนของความเร็วสองครับเป็นเรื่องของแบตเตอรี่สิ่งหนึ่งที่ผมใช้งานมาแล้วหนึ่งปีแบตเตอรี่มีสุขภาพของแบตเตอรี่ลดลงจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเกิดจากหลายๆสาเหตุหัวข้อนี้ผมอยากจะลองเอามาเจาะไปอีกวิดีโอหนึ่งว่าทำไมแบตเตอรี่ถึงลดเนาะคือมันเป็นได้หลายเหตุผลมากๆก็แต่หนึ่งปีที่ผ่านไปก็แบตเตอรี่ลดไป สามเปอร์เซ็นต์ ครับหมายความว่า battery health ลดไป สามเปอร์เซ็นต์ สุขภาพแบตเตอรี่ลดได้มาเหลือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นเพราะว่าแบบผมใช้งานแบบดับไปเลยเงี้ยเปิดเครื่องทิ้งไว้แล้วผมลืมเงี้ยเป็นบ่อยมากว่าแบบหลับอะไรเงี้ย <laughs> หลับคาแล็ปท็อปไปเลยแล้วก็ตื่นมาที่อ้าวแบตหมดแล้วเงี้ยครับผมเพราะว่าเขาจะมี limit ของแบตเตอรี่เขาอยู่ว่ามันอยู่ได้ที่ประมาณกี่ชั่วโมงแต่ว่าเยอะมากครับประมาณแบบสิบสามชั่วโมงสิบสองชั่วโมงเนี่ยคือมันมันเกินวันนึงที่เราจะสามารถใช้งานในการทำนั่นทำนี่แล้วคือมันก็เออเพียงพอใช่แต่ผมก็เปิดเลยอะไรแบบนี้ครับผมคำนี้ก็เป็นแบตเตอรี่สามครับการเปิดปิดเครื่องที่ sleep เปิดปุ๊บ ready ปั๊บอย่างเงี้ยเอออันนี้คือผมประทับใจมากเพราะว่าเจ้าตัวชิป เอ็ม วัน อะทำออกมาได้แบบ optimize ทุกอย่างไว้ในชิปของมันแล้วก็สามารถปิดเครื่องด้วยการ sleep เครื่องด้วยการแบบพับจอลงหรือไม่ก็กดปุ่ม sleep ที่อยู่บนอ่าเหมือนถ้าเป็น Windows จะเป็น start shutdown แล้วก็โอเคนะครับผมแต่นี้จะเป็นแบบกดปุ่ม start แล้วก็ sleep เลยมันก็ sleep ทันทีแค่เรากด space bar ปุ๊บมันก็พร้อมเริ่มเริ่มใช้งานแล้วโดยที่ไม่มีการกระตุกการค้างหรืออะไรเลยซึ่งข้อนี้ครับผมการเปิดปิดเครื่องที่ sleep แล้วเปิดปิด ready เนี่ยคือผมชอบมากมันทำให้ผมแบบว่าเวลาเรานึกอะไรออกแล้วเราสามารถแบบจดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันทันทีเลยมันไม่ช้ามันไม่มันไม่ค้างมันไม่อะไรเลยซึ่งผมประทับใจในส่วนตรงนี้ตรงนี้มากๆครับผมข้อต่อไปจะเป็น Ecosystem ครับของทาง Apple Ecosystem ก็คือเป็นการ sync กันระหว่างอุปกรณ์ต่างๆของทาง Apple ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad Watch AirPods เออทุกอย่างมันลิงก์กันได้หมดเลย อย่างของผมครับ iPad ของผมสามารถใช้ iPad เป็นจอที่ สอง ได้ในการแบบอ่า mirror คือพูดง่ายๆคือผมสามารถเวลาที่เขาต่อโน้ตบุ๊กกันใช่ไหมครับหรือว่าแล็ปท็อปอะไรเงี้ยเราสามารถมีจอเพิ่มได้เจ้าตัว iPad ก็คือสามารถ sync ได้เลยให้มันเป็นจอที่สองได้เวลาที่เราแบบพิมพ์งานหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วเราต้องการแบบดูไปด้วยพิมพ์ไปด้วยเราก็ลากไอ้ตัวหน้าจอที่เป็น original ครับไปไว้ทางขวาเพื่อแบบเป็นอ้างอิงแล้วทางซ้ายแล้วก็พิมพ์ตามนั้นของเราซึ่งผมใช้ในการอ่านหนังสือนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยไอ้ตัวนี้ก็แบบโคตรของโคตรมีประโยชน์ผมชอบมากๆครับเอออันนี้ชอบอย่างเดียวเลยนะ <laughs> ครับต่อไปเป็น Apple Watch ครับผมก็ปกติครับไอตัว Air เอ็ม วัน เนาะต้องใช้ลายนิ้วมือในการปลดล็อกหรือแล้วก็รหัสแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ Apple Watch อยู่อย่างตัวนี้อ่าเวลาให้เราใส่อยู่แล้วก็เราปลดล็อกตัว Apple Watch เราเรียบร้อยแล้วอะพอเอามาอยู่ใกล้ๆเราเปิดแล็ปท็อปใช่ไหมครับเปิดตัว MacBook เนี่ยเจ้าตัว Mac ปุ๊บ มัน auto unlock อัตโนมัติเลยซึ่งเรารู้สึกว่ามันมันดีไม่ต้องแบบมาแตะอะไรเงี้ยให้มันแบบลายนิ้วมือครับปลดล็อกได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องรีรออะไร <laughs> ด้วยนาฬิกาของคุณครับแล้วก็ iPhone iPhone นี่สิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดจะเป็นในเรื่องของการ AirDrop AirDrop รูปภาพโยนแบบปุ๊บปุ๊บเออเข้าเลยมันมันไวคือเข้าใจว่า AirDrop มันใช้ sync กับไอตัวแอป iPad แล้วก็ iPhone อื่นๆได้โดยที่การแบบเป็นการโยนรูปภาพให้ให้กันเนี่ยคือมันเร็วอยู่แล้วแต่พอมาโยนเข้า Mac หรือว่า Mac โยนเข้า iPhone เนี่ยมันมันก็ไวของมันคือเรารู้สึกว่าแบบเออดีจัง <laughs> ดีจังประทับใจไม่ต้องช้าไม่ต้องแบบไปจุ๊บหาทันทีได้หรือเอาไปฝากในอ่า Google Drive หรือว่า iCloud เนี่ยคือมันมันเสียเวลาการกด AirDrop มันก็ตัดปัญหาตรงนี้ไปได้เลยครับผม iCloud ก็คือ iCloud จะเป็นระบบอ่า sync เมฆนู่นนั่นอ่าอย่างที่เราทราบกันดี เวลาที่ผมนึกอะไรออกในโน้ตหรือว่าแบบใน To Do หรือว่า Reminder ครับของตัวเจ้าตาเจ้าทาง Apple Apple System เนี่ยพอพิมพ์ในโทรศัพท์หรือว่าใน Watch เรียบร้อยเรียบร้อยใช่ไหมครับมันก็พอมาเปิดในแล็ปท็อปใน Mac MacBook เนี่ยเออมันก็มีแล้วเราไม่จำเป็นต้องแบบอ่ามาพิมพ์ใหม่หรือว่าต้องแบบถ่ายโอนอะไรแบบนี้ใหม่คือมันมัน auto sync ให้หมดเลยเราเราโอเค <laughs> กับการตรงนี้มากๆใช่ครับผมนี่ก็จะเป็นระบบ Ecosystem คร่าวๆที่ผมชอบมากในส่วนของเจ้าตัว Apple ครับผมแล้วก็สุดท้ายครับในส่วนของข้อดีที่ผมเลือกคัดมาคือมันพกพาไปไหนได้สะดวกมากเพราะว่าหนึ่งมันเล็กอย่างที่เราทราบมาดีมันบางมากมันมันเบามากด้วยคือมันหนักไม่ไม่เกินสองโลคือยกไปไหนมาไหนได้ใส่โน้ตบุ๊กใส่ในกระเป๋าโน้ตบุ๊กก็คือยกไปแล้วมันก็แป๊บเดียวสามารถเอาไปนั่นไปนี่ได้เราเราโอเคมันบางโดยที่คำว่าสะดวกเนี่ยไม่ได้เจาะแค่ว่ามันเล็กมันบางเนาะสะดวกที่นี่คือมันไม่ต้องพกสายชาร์จด้วยมันก็ลิงก์กับข้อสุขภาพของแบตอ่ะไม่ใช่ลิงก์กับตัวเจ้าแบตเตอรี่ครับคือแบตมันนานมันก็เลยไม่จำเป็นต้องพกที่ชาร์จมันใช้ได้นานมากๆเออฉะนั้นเจ้าตัวนี้แหละครับก็เลยเป็นข้อดีของมันกันพกพาได้สะดวกไปไหนมาไหนได้สะดวกแล้วก็แบบใช้งานได้ทันทีปุ๊บปุ๊บปั๊บอืมมันก็เรียบร้อยเสร็จแล้วงานเราอะไรแบบนี้ครับผมก็จะเป็นข้อดีข้อสุดท้ายที่ผมเลือกมาครับผม ได้เวลาของที่ยังรู้สึกไม่ค่อยไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ในส่วนของเจ้าตัว MacBook Air เอ็ม วัน เนาะข้อแรกเลยมันทำอะไรมากได้ไม่ค่อยเยอะอย่างที่เราทราบกันดีคือระบบปฏิบัติการของ โอ เอส อะครับค่อนข้างที่จะ secure มากๆคือมันให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยมากๆเราเลยรู้สึกว่าโปรแกรมต่างๆที่เราจะเอามาติดตั้งในเครื่องเราเนี่ยมันถูกกีดกันทั้งหมดเลยบางแบบบางอย่างจากโปรแกรมของ Windows ครับต้องใช้อ่าเราต้องใช้แบบการคือมันต้องมีตัวกลางในการแบบลงลงไอตัวโปรแกรมนี้ใน MacBook ด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งในหัวข้อต่อไป พูดง่ายคือมันยังลงอะไรแบบทันทีปุ๊บปั๊บมากไม่ค่อยได้ มันต้องผ่านตัวกลางนู่นนี่นั่นเลย ซึ่งมันมันเยอะทำให้เราแบบใช้โปรแกรมต่างๆมากไม่ค่อยได้แต่เช่นเดียวกันครับ Entertainment ในส่วนของเกมครับมันแทบลงไม่ได้เลย <laughs> ก็คือถ้าจะเป็นเกมคือต้องเป็นเกมที่โหลดใน App Store ครับผม ซึ่งแอปเจ้าตัว App Store เนี่ยมันก็จะมีเกมไม่ค่อยเยอะอย่างที่เราทราบกันดีเนาะแต่เป็นเกมที่ทางเจ้าตัวจากทางที่ Apple อ่ะสร้างมาให้เรา เราทำอะไรมากได้ไม่ค่อยมากครับผมในส่วนตรงนี้ก็นั่นแหละครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของข้อแรก ข้อที่สองครับผมไม่ชอบรอยเล็บแมว รอยตีนแมว รอยข่วนของแมวใน body ของมัน ซึ่งอย่างที่เราทราบมาดีคือเจ้าตัว body ครับมันเป็นแบบเหมือนเป็น เหล็กอลูมิเนียมผสมกันอะไรเงี้ยคือแต่ว่าหลังจากที่แบบใช้งานมาสักพักคือโลโก้ของ Apple ผมอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบสะท้อนแสงเอ้ยไม่ใช่สะท้อนแสงเป็นแบบมีไฟออกมาจากด้านหลังแล้วเหมือนแต่ก่อนมันจะเป็นแบบเงาเลยคือแค่อะไรกรีดนิดเดียวหรือว่าแบบรอยอาซิปของกระเป๋าเวลาเราดึงขึ้นปื๊ดอย่างเงี้ยอาจจะเป็นรอยได้แล้วฉะนั้นต้องระวังตรงนี้มากๆครับการวางปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยคือกับโต๊ะอย่างเงี้ยเป็นรอยได้เหมือนกันต้องระวังในระวังเพราะว่าถ้าเกิดแบบเกิดรอยมันก็รู้สึกไม่ดีอ่ะนึกออกไหมเออเราเราไม่ค่อยชอบตรงนี้เท่าไหร่ก็ก่อนหน้าครับผมมีเคสตัวอย่างคือผมเอาสติกเกอร์มาติดไว้นานมากก็เกือบปีนั่นแหละแล้วพักเรารู้สึกว่าเออจริงๆไม่มีสติกเกอร์มันสวยกว่าก็เลยดึงสติกเกอร์ออกรอยสติกเกอร์เลยเออเป็นรอยสติกเกอร์เลยแบบเป็นรอยเห็นว่าเราแบบเคยแปะสติกเกอร์ตรงนี้มาก่อนนะอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่มีรอยกาวครับหรือว่าอะไรแต่มันเป็นรอยที่แบบสีสองสีมันต่างกันเลยว่าแบบสีนึงมันคือแบบสีสติกเกอร์ที่ร่องรอยของสติกเกอร์ที่มันแปะไปแล้วอ่ะทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่สวยเลยเดี๋ยวเวลาที่เราแบบลอกมันออกอ่ะเออเราเลยรู้สึกว่าไม่โอเคกับตรงนี้เท่าไหร่ก็ประมาณนะครับเป็นรอยเลยข้อต่อไปครับผมที่ทำให้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ฝุ่นเข้าตรงร่องคีย์บอร์ดได้ง่ายมากๆอืมมันมันแบบคือด้วยความที่คีย์บอร์ดมันตื้นครับมันไม่ได้ลึกเนาะการทำความสะอาดมันก็ทำเหมือนจะทำง่ายนะแต่จริงๆมันก็ยังทำยากเหมือนเดิมเพราะเศษนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเวลาแบบเรากินอะไรเงี้ยขนมไปแล้วทำงานไปเงี้ยคือมันมันจะติดตรงร่องเล็กๆอันนี้เอาออกยากต้องแบบตะแคงเครื่องตึกๆๆเงี้ยขอออกอันนี้อาจจะพบทั่วไปกับแล็ปท็อปทั่วไปแต่ผมยังรู้สึกว่าตัวเจ้าตัว MacBook ครับมันมันเอาออกยากเออเวลาที่แบบมันติดง่ายมันออกยากมันไม่เหมือนกับร่องคีย์บอร์ดที่มันเป็นแบบลึกเอออันนั้นเหมือนจะออกง่ายได้มากกว่าผมอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะบางคนอาจจะบอกว่าแบบลึกอะออกยากกว่าแต่ผมรู้สึกว่าเจ้าตัว เอ็ม วัน ด้วยความที่มันลึกก็จริงครับแต่มันชิดตัวคีย์บอร์ดกับตัวเฟรมของคีย์บอร์ดที่ใส่คือมันชิดมากเวลาที่ออกมันต้องแงะทีละนิดทีละนิดออกคือมันมันยากเสริมเรื่องคีย์บอร์ดนิดนึงด้วยความที่คีย์บอร์ดมันเงาครับแน่นอนมันดูใหม่ตลอดเวลาถูกต้องปะแต่เวลาที่เราแบบอ่ามือเราเปียกอะเออเวลาที่มือเราเปียกเนี่ยอ่ามันจะมีเศษมันจะมีเหงื่อน้ำเหงื่อติดตรงคีย์บอร์ดถ้าเกิดเราไม่ทำความสะอาดเลยทันทีมันจะเป็นคราบเออแล้วคราบนั้นจะติดตรงความเงาของคีย์บอร์ดนั่นนะเวลาเราเปิดออกมามันจะดูคีย์บอร์ดเราสกปรกมากๆเลย <laughs> เออมัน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 เหมือนติดเงาตรงนี้ไปแล้วครับผมทำให้เรารู้สึกว่ามันทำความสะอาดอีกแล้วเหรอต้องทำความสะอาดอีกแล้วเหรอเนี่ยแต่ว่ามันเรื่องทำความสะอาดอันนี้ง่ายนะแค่เอาน้ำผ้าทิชชู่อะไรเงี้ยเช็ดปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วเอออันนี้ไวมากซึ่งอันนี้ก็ต้องยกให้เป็นข้อดีงามของเจ้าตัว เอ็ม วัน ไปเลยมันมันทำความสะอาดได้ง่ายครับผมเวลาที่ทำงานนานๆครับเหงื่อออกมือ แล้วผมเป็นคนที่เหงื่อออกมือง่ายมากๆอ่าแล้วเราต้องวางมือกับข้างๆไอ้ตัว touchpad ใช่ปะพอวางเสร็จปุ๊บเหงื่อเริ่มแบบเป็นคราบตรงนี้เป็นใต้ใต้ข้อศอกเงี้ยเออเหมือนกันเลยกับตรงคีย์บอร์ดแล้วตรงนี้มันเป็น body มันเป็นเหล็กเนาะก็คือมันจะเปื้อนเลยเป็นคราบเหมือนกันฉะนั้นก็ต้องหมั่นทำความสะอาดตรงนี้ครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกข้อนึงฉะนั้นก็แนะนำใครที่ทำงานก็ยกมือขึ้นหน่อยอย่างเงี้ยแต่มันก็ผิดหลักสรีรศาสตร์ที่ถูกต้องไหมก็คือต้องวางไปแล้วก็ทำทำทำซึ่งในกรณีแบบนี้ก็ต้องขยันทำความสะอาดนะครับผมครับแล้วก็ข้อสุดท้ายที่ผมว่าน่าจะแบบเจอกันก็คือพอร์ตเชื่อมต่อน้อยครับต้องซื้อตัวแยกอย่างผมใช้เป็นเจ้าตัวของ Ugreen ครับผมก็ซื้อตัว Ugreen ขึ้นมามีพอร์ตเพิ่มเข้ามาอีกห้าพอร์ตก็ใช้ในการจุ๊บของ thumb drive เอาไว้จุ๊บของ thumb drive ต่างๆจาก external hard disk แล้วก็เสียบพวก เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรเงี้ยเวลาแบบไปฉายจอข้างนอกอะไรครับผมก็ต้องซื้อเพิ่มต้องเสียตังค์เพิ่มแหละพูดง่ายๆแต่ก็จริงๆเท่าที่มีอยู่ครับมีแบบ Type C ให้สองพอร์ตแล้วก็มี สามจุดห้า มิลลิเมตร ไว้ใส่หูฟังเนี่ยจริงๆมันก็เพียงพอแล้วนะไม่จำเป็นต้องอะไรมากกว่านี้เพราะว่าในสมัยนี้มันไม่จำเป็นต้องแบบมี external hard disk แล้วครับมันมันเพียงใช้แค่แบบโยนเข้าคลาวด์อะไรเงี้ยมันก็จบแล้วไม่จำเป็นต้องมีแบบ hard disk เพิ่มเติมอืมฉะนั้นก็พอแหละในส่วนของข้อที่ผมคิดว่าผมยังไม่ค่อยชอบมันสักเท่าไหร่จากการใช้งานจริงตลอดหนึ่งปีที่แบบข้ออื่นยังไม่ได้แบบเป็นอุปสรรคมากอะไรในขนาดนั้นครับผม สรุปครับเจ้าตัวตอนนี้ เอ็ม วัน ก็ผมยังสำหรับผมก็ยังเพียงพอสำหรับการใช้งานในปัจจุบัน เอ็ม ทู มาแล้วก็อยากลุยๆเลย อันนี้ผมว่าชิปมันคงแรงแรงแบบหัวหัวขาดเลย แรงแบบหัวหลุดไปเลยอีกกรณีหนึ่งก็ได้สำหรับผม เอ็ม วัน มันก็เพียงพอทั้งความจุทั้งความเร็วปฏิบัติการทุกอย่างในระบบนี้ก็โอเคแล้วครับผมกับเงินที่ซื้อไป นี่ก็เป็นรีวิวของผมนะครับผมที่กลับมารีวิวเจ้าตัว เอ็ม วัน อีกรอบก็เป็น part ของหมวดเทคโนโลยีที่ผมอยากกลับมาทำอีกรอบ เพราะก่อนหน้าก็เป็นแบบรีวิวหนังสือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือมันก็เยอะที่ผมอยากลองทำแต่รู้สึกว่าในส่วนของ tech เนี่ยผมอินกับมันมากก็เลยแบบกลับมารีวิวสักหน่อยให้เพื่อนๆได้ดูกันละกันเนาะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามวิดีโอนี้ไว้ ผมอาจจะเจาะไปในหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งในส่วนของเทคโนโลยีต่างๆ หรือไม่ก็อะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวข้องกับ part ประมาณเนี้ยผมรู้สึกว่าผมรู้สึกสนุกมากเวลาที่ผมเล่าเรื่องพวกนี้อืมติดตามไว้ให้หน่อยเนาะผมจะได้มีกำลังใจทำต่อแล้วก็ให้มันผ่านเงื่อนไข YouTube สักทีเถอะ <laughs> จะได้แบบเออขยันทำมากกว่านี้รู้สึกแบบทำไปขี้เกียจบ้างทำไปขี้เกียจบ้างมันมันไม่ค่อยสม่ำสม่ำเสมอสักเท่าไหร่เอามาเจอกันวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม